โอเคมาห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ channel AUM AT อีกแล้วนะครับเย้ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่คลิป reaction ของอัพอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้อัพก็จะมาทำลิปทำลิป วันนี้นะครับอัพก็จะมาทำคลิป reaction นะครับของวง K-pop อีกหนึ่งวงนะครับที่อัพก็ตามอยู่แล้วอัพก็เป็นแฟนคลับเขานะครับอัพอยู่ด้อมเขาอัพเป็นทูเบนะก็คือวง Treasure นั่นเองนะครับซึ่งได้ปล่อยเพลงออกมานะครับเป็นเพลงใหม่ซึ่งเป็นเพลงใหม่ของเป็น first album ของเขานะครับเป็นแบบอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของพวกเขาก็คือเพลง My Treasure นะครับโอเคก่อนอื่นที่จะไปดูคลิป reaction นะครับต้องขอฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe Channel AUM AT กันเอาไว้ด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรบ รบอีกแล้วพูดให้รู้เรื่องจ้าเดี๋ยวเราไปรับชมคลิป reaction กันเลยดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป เยเติม เยน้อง น่ารักมาก สดใสมาก มาชิโฮะ เพลงแบบคนละมูดกับ สองเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาเลย สามสี่เพลงที่สอง โอ้ชุดนี้น่ารักมาก เจ้าชายเวอร์ น่ารัก เจอกายู น่ารักมาก สดใสอ่ะ ไม่เคยเห็น วาย จี ทำวันนี้มาก่อน ไบเบน ไปพี่หล่อมาก หล่อมาก หล่อมากสดใสมาก โยชิคือแบบสดใสน่ารักมาก พี่สดใสมากอ่ะ อุ้ยดำน่ารักมาก Treasure น่ารักอะ เหมือนเหมือนเพลงนี้แบบว่าเป็นแบบ คือเขาเหมือนเลย คอนเซปต์ เอ็ม วี มันเหมือนจะแบบให้กำลังใจคนอะเหมือนแบบให้กำลังใจทุกคนที่กำลังเจออะไรอยู่ในตอนนี้อะ โอ้ยแบบเนื้อหาเพลงดีมากอะ ไม่เหมือน วาย จี เลยอะ ไอช็อตเมื่อกี้ไม่มี ซี จี เลยปะ โอ้ย เพลงดีมาก เพลงดีมาก โอ้ยเพลงดีมากเพลงดีมาก เพลงดีมากอย่างแรกเลยเราขอพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี ก่อนเนาะ เอ็ม วี เราว่า เอ็ม วี ค่อนข้างที่จะสดใสมากแบบ mood and tone เอ็ม วี คือแบบสดใสสดใสมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่เคยเห็นคอนเซ็ปต์ที่มันสดใสขนาดนี้มาก่อนเลยของ วาย จี วงไหนก็ตามเราไม่เคยเห็นคอนเซ็ปต์ที่มันแบบน่ารักขนาดนี้มันมี colorful เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเท่าที่เราเคยเห็นมาที่ colorful เยอะๆก็น่าจะเป็นของ Blackpink ที่มีความ colorful มากๆแต่ของแบบฝั่งผู้ชายของ วาย จี เราไม่ค่อยเห็นเราเพิ่งมาเห็นของ Treasure ที่มีความแบบใช้สีแบบชมพูเข้ามาในเพลงอะไรเงี้ยเราเหมือนจำได้ว่าของ iKON อะเคยมีที่มีความหวานอยู่แต่อันนี้คือมันเป็นความหวานแบบชมพูม่วงอะไรอย่างเงี้ยเลยให้มันมีความหวานมีความสดใสมีความน่ารักซึ่ง วาย จี ไม่ค่อยที่จะทำแนวนี้สักเท่าไหร่แต่พอตั้งแต่มี Treasure ขึ้นมา วาย จี ก็เริ่มที่จะมีแนวใหม่ๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างนึงทั้งตัวเพลงและตัว เอ็ม วี เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสื่อถึงความที่แบบว่าให้กำลังใจคนฟังอะว่าเออแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องแบบ worry ไม่ต้องซีเรียสหรือแบบให้ทุกคนมีกำลังใจในการใช้ชีวิตใน เอ็ม วี เราก็เห็นแล้วว่ามันมีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับทั้งปัญหาครอบครัวเกี่ยวกับการที่ต้องสอบต่อสู้การการต้องสอบแข่งขันต่างๆในสถานการณ์ที่ต้องใส่แมสโควิดอยู่อะไรเงี้ยคือใน เอ็ม วี นี้เหมือน Treasure ก็จะสื่อว่าตัวเองถ้าตามที่เราเข้าใจเรารู้สึกว่า Treasure จะเป็นเหมือนแบบเป็นตัวแทนของความสุขเป็นตัวแทนของกำลังใจที่แบบว่าให้ทุกคนแบบรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองทุกคนให้รู้สึกว่าทุกคนเป็น my treasure อะไรเป็นเพลงที่ดีมากเป็นเพลงที่โอเคมากเป็นเพลงที่สดใสแล้วเวลาฟังเรารู้สึกว่าเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะกับการฟังตอนเช้าก่อนที่เราจะไปสู้ชีวิตในวันวันนั้นอะไรเงี้ยเราว่าเป็นเพลงที่ดีมากแล้วก็ดีใจที่ วาย จี ทำแนวนี้ออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่เราได้เห็นเราเด็กๆได้หลายๆคอนเซ็ปต์มากอะไรเลยอะไรเงี้ยและคอนเซ็ปต์นี้เราว่าเราชอบแล้วเราว่ามันเหมาะกับเด็กๆมากๆนะครับโอเคถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะครับใครที่กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนทุกๆคนนะครับวันนี้ต้องไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ